ครับ นี่ครับอ่าไป อ่า ตอนนี้เราก็เจออีกหลังหนึ่ง ครับ เราเจออีกหลังหนึ่งครับเราเราเอาให้เลยครับ อืม อ่าเราเจอแล้วครับ อ่า
สวัสดีครับ
นี่เราเจออีกหลังหนึ่งเราให้อ่ามี มีใครอยู่ไหม
ไม่มีใครครับ
ไม่มีใครเหรอมีอยู่อยู่กี่คนกี่คนเนี่ย
อยู่สามคนครับ
เหรอเอานั่งนั่งนั่งเดี๋ยวข้าวมาให้ อ่านั่งลงเลยนั่งลง อ่านั่งลง เอามาอย่างละชุดแล้วกัน
มีครับครับ
เนี่ย
มาชุดหนึ่งครับ
อืมชุดหนึ่ง <coughs> ไว้ตรงนั้นแหละ อืม ไป โอเค อ่าตอนฮะ ฮะ เออ โอเค เอามา ให้ให้ไป ชุดหนึ่งก็น่าจะ ประหยัดได้อีกเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อืมเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เอาวาง วางตรงนี้แหละ หนุ่มน้อยนั่งตรงนั้นแหละอ่านั่งนั่นเลย มา
อืม
มาจากที่ไหนเนี่ยครับ
ไซโยกครับเมืองกาญ
อ๋อเมืองกาญ
สองวนาราม
วางฝั่งนู้นเลย วางฝั่งนู้น หยิบแล้วเออแล้วก็ให้ไปอ่า เจอเราก็ให้ไป เดี๋ยวประหยัดก็ได้นะอีก วางไว้ อืม อ่า
บอกว่ามันจะได้ฟังไล่เลย
อืมใช่ว่า ดูนี่นั่นเออเออ เอามาเลย สมุนสภามาเลย <coughs> น้ำมาอย่างเออน้ำยังไงมา เออนั่นแหละไป
พ่อแม่ผมเอาไปเมื่อกี้พ่อแม่ผมอะ
ไปไหนอ่ะ
ไปห้าญาติ
อ๋อ อยู่กับพ่อแม่ อืม อยู่กับพ่อแม่เลย อยู่กับพ่อแม่อืม อืม นะครับของนั่นแหละเออนั่นแหละครับ ครบแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะไปเอาของมาให้ก็บอกพ่อแม่ด้วยกันนะ
ครับ
เอออ่ะอ่ะไปโชคดีเนาะ อ่าอ่ะตอนนี้ก็ได้ให้อีกหลังหนึ่งนะครับนะไปเราก็จะไปต่อ ครับไปต่อว่า เออหลังไหนเราให้ครับอ่าเราให้ <coughs> ไปครับตอนนี้เราก็เดินทางละกลับนะครับละกลับ อ่าตอนนี้ละกลับ อืม อ่าไปครับตอนนี้เราก็เดินทาง ลักกลับนะครับ ลักกลับไปเรื่อยๆ ใครเลิกกี่เพลง อืม อ่าไปครับตอนนี้เราก็ไปต่อครับ อ่า ครับ มาดูกันต่อครับว่าเราละกลับเราก็จะเจอเราให้กลางทางหรอครับโยมถ้าเจอเราเจอเราให้อีก ครับจนมืดแล้วครับโยมตอนนี้ละกลับแล้วครับอ่าทีนี้ก็ขอจำเริญพรครับ